สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Nook ค่ะ ได้กินอะไรพอดีตื่นเช้า
ดูรองเท้าเราทุกคนดูรองเท้าเรา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไม่ได้ถ่ายไว้อะ
มึงลองถ่ายดูสิเมื่อวานกูด่าแน่
วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะสำหรับค่ายวิทย์ของเรา
นุ๊กอยากถ่ายด้วย
กล่องพลาสติกใช่
โอ้
คิมิโน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลต่อไปนี้นุ๊กจะใช้หลอดกระดาษในการกินเครื่องดื่มนะคะเพราะว่านุ๊กสงสารเต่าทะเล
ตอนเนี้ยเรากำลังจะไปดู ดูเต่าเต่าใช่ไหม เต่า
ไม่ใช่มาดูไก่ วันนี้เราอยู่ที่ขอเชิญไก่
ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ไก่ทะเล
นี้นะคะจะปั้นตามขนาดจริงนะคะ น้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ ความยาวกระดองนะคะ สองเมตร
เรานะคะจะมาซื้อ เต่าเต่าเต่า เหมือนเด็ก แอนนาถ้ามือถือกูตก ตกใจ แล้วนะคะก็คือ <laughs> น้องน่ารัก น้องน่ารักมาก เฮ้ยเราจะจับปลาดาวกันนะทุกคน
เราจะ เออเดี๋ยวจะไปแล้วคุยแล้วนะ ทำอะไรอ่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวเราสั่งข้าวไก่ผัดซอสไข่ดาว
เฮ้ยกูยังไม่ได้ดูเลยว่ากูกินอะไรอ่ะ
แล้วมึงได้ลงหรือยัง
แล้วจะไปนุกกูสับ เอ้ยไม่แนะนำเพื่อนๆอ่ะแนะนำเพื่อนๆ
เพื่อนคนไหนก่อน มึงเพื่อนเพื่อนคนไหนก่อน โอ้โห กล้องสั่นเชียว สวัสดีค่ะทุกคนเราถึงที่ทะเลแล้ว ทะเลเช็คอิน ตอนนี้นะคะเราจะ เดินเล่นนะคะทุกคน
ส่งมาให้ปะ อย่าอุ้มไว้คนเดียว นั่งขอนไม้ไหมนุก
ไม่ นางเงือกน้อยมีฉันบนเฮ้ยมีฉันละโอ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดี วันนี้เป็นเช้าวันก่อนนะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้ว เราจะไปทำงานกันก่อนที่จะกลับ งานอะไรเอ่ย
งาน
งาน <laughs> งานนั่นแหละ
เออ
งานสรุปอะไรสักอย่าง
นี่ไม่รู้เลยเนี่ยเขาจะทำต่อ
ไม่คือเราต้องมาทำต่อวันนี้ คือเขาอะมันแบ่งเป็นสองหัวข้อในห้องนึงใช่ไหมแล้วหัวข้อแรกอะคือเขาทำไปแล้วเขาทำเสร็จไปแล้วเขาทำไปเมื่อคืน
คือเดี๋ยวเราเขียน
ใช่ก็เรื่องของเรา
น่าจะเขียนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อนไป กำหนดส่งสิบโมง
ตอนนี้เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเท่าไหร่
สิบเจ็ด
เจ็ดโมงสิบเจ็ดอีกยาวไกลทุกคนเกือบสามชั่วโมง อยากอยู่เฉยๆ เอ้า
อืมทำไมเรียนอะไร
ทำไมค้างอะ
แล้วมึงจะค้างทำไม
เอาไป
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นเออเอออ่ะอ่ะ
เรียนคุณครูหมวดทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆห้องวิทย์คณิตห้อง สี่จุดสี่ รับหน้าที่นำเสนอหมวดชีววิทยาเรื่องสารสกัด ดี เอ็น เอ ค่ะ
เมื่อวานไปทะเลสนุกกันไหมคะ ร้อนไหมร้อนไหม ไม่ร้อน ร้อนอยู่
ร้อน ไม่ร้อน ร้อน
โอเคเรา
ได้มากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้จับเต่า แล้วก็รู้สึกแบบว่าคือดีใจเพราะว่าได้พาน้องกลับบ้าน
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูไปอมนี้ แล้วก็คุณทุกท่านที่พาพวกเรามาค่ายเพราะว่าพวกเราสนุกมากๆเลยนะคะทุกคนใช่
เราแพ้ทุกคนเราแพ้
เอ้าบอกเขาทำไม
เราชนะเราได้ที่หนึ่ง
ก็นะ
แต่ว่าเราก็ชนะอยู่เพราะว่าเราเก่ง
เราชนะใจทุกคน
ใช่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 
เราชนะ
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ป้ายมันเขียนผิดใช่ใช่ใช่
เราแพ้อันนี้แต่ว่าแบบ
เนี่ยแหละ vlog มึงสามชั่วโมงแน่เลย
เยี่ยมเลย ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับค่ายวิทย์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย